40 คน เตรียมพร้อมให้กับโชว์ได้ทุกโชว์ค่ะ เสื้อผ้าเรามีพร้อมมากกว่า 40 ชุด หรือ งานละครแสดง acting นางเอก MV อะไรก็ตามแต่มีทั้งหมด 40 character ให้เลือก ส่วนสูงก็แล้ว หน้าตาก็แล้ว ทรงผมก็แล้ว สีผมก็แล้ว โอ้ my god สามารถจ้างพวกเราได้นะคะ bnk48 นะคะ บอกเลยว่าครบเครื่องถึงเครื่องถึงใจ ไม่ว่าคุณจะแบบว่าโยนโจทย์อะไรมาบอกเลยพวกเราทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับแบบลูกค้าที่ดูทางไลฟ์อยู่นะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้ช่องทางตรงนี้เลยนะคะ
อ่า ไหนๆรอบนี้
พูดถึงชุดพูดถึงชุด
ก็เป็นงานครบรอบ7 ปีใช่ไหม
ใช่
ไหนพูดถึงความรู้สึกหน่อยที่เราอยู่มา
เออ 7 ปี
ตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้
ใช่ก็เมื่อกี้ที่พี่ earn ขอเสียงที่ทุกคนขอเสียงเอาจริง ๆ คือเมื่อกี้น้ำตาคลอเลยเพราะรู้สึกว่าย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วอ่ะเหมือนมันเป็นแบบสถานที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วคนก็แบบมีแค่ตรงเนี้ยแบบเวทีก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า BNK แบบผ่านมา 7 ปีก็โตขึ้นมากๆ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่รัก bnk48 นะคะ แล้วก็สนับสนุน bnk48 แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอกได้เลยว่าเราเดินทางมาจนถึงตั้งแต่บล็อกมีถึงแบบเลข4 4 ถึง
อ่าใช่
4ถึง-4ตอนนี้เป็น
ตอนนี้
โอ้โห -8 -9 ยังยืนกันไม่พอแล้วค่ะตอนนี้
แป ลบ8ลบ 9ก็ยังยืนไม่พอค่ะตอนนี้
จริง บอกเลยว่าล้นหลามมากใช่ไหม
ใช่ แล้วแฟชั่นโชว์ยังไงคะ
เรื่องชุดบ้างได้ไหมไห่น
ใช ได้เลย
เอาจากพวกเราก็ได้ไหนใครได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างคะไหน
อ่ะเริ่มจากน้องพีก่อนเลยมา
หล่อมาก
หล่อมาก เอานี่ไงใส่หมวกก่อน คือพี่ตากล้องก็รักมากด้วยเหมือนแบบเซตคิวมาแล้ว
จริงเหมือนนัดคิวมา
ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อคืนคือนอนฝันลองถอดหมวกลองถอดหมวกแล้วก็เออขึ้นมาไม่ใช่
เออ
แบบชอบชุดนี้มากเคยใส่รอบนึงตอนคอนเสิร์ตพี่เชอร์ใช่ไหมแล้วก็แบบ จริงๆอ่ะไม่เคยใส่แล้วก็แบบไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนอะไรเงี้ยพอใส่แล้วก็รู้สึกแบบ ชอบแล้วก็ค่อนข้างแบบ เรียกว่าอะไรเข้ากับตัวเราดีมากแบบมีความเท่ๆอะไรเงี้ยแบบ
มันเป็นความหวานเท่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ชมพูที่เท่ชมพูแบบใด
อ่ะละลายหมดแล้วนะคะตรงนั้นนะคะ
เฮ้ย
นะคะ
หันมาสบตากันก่อน
อ่ะพี่
แล้วของ
earn ดีกว่า
นี่
เขามาเลย
อ่า คุณน้าทำไปเล่นเสียงกรี๊ดดังเดี๋ยวพูดไม่ออกนะคะ อ่ะแต่จะขอเล่าก่อน ชุดนี้คือเป็นชุดที่ได้ไปแสดงใน T-POP Stage ใช่
อ่า
เป็นชุดแบบใหม่แบบสับที่พวกเรา bnk48 ยังไม่เคยมี
ใช่
แล้วก็เป็นแบบเปรี้ยวๆผสมเท่ๆนิดนึงค่ะใช่
เหมาะกับ character พี่ earn เลย
เหมาะมาก
ขอท่าเมื่อกี้อีกรอบได้ไหมอ่ะ ถูกใจอ่ะ ถูกใจมาก
สุด
พอหอมปากหอมคอไป
มาที่รุ่นพี่ที่โตสุดดีกว่า
ค่ะก็เป็นชุดเจียวเดค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นชุดของคนที่มียศ
ของคนที่มีก็คือเป็น special single ของเป็นเพลงของรุ่นหนึ่งค่ะ ก็เรียกว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ใส่บ่อยๆอะไรอย่างงี้ก็เลยดีใจมากที่ได้กลับมาใส่ชุดนี้ชุดตัวเองที่ยังใส่ได้อยู่ก็ยังดีใจค่ะอ่ะยังไงคะคุณฮุก
ค่ะก็กลับมาที่คิโบเตกิ Refrain เหมือนเดิมมาที่ซิมา มาแบบน่ารัก
โอเคค่ะ
center คู่ได้ไหมคะ
center คู่น่า center คู่น่ารักไหมคะ
น่ารัก
นี่หนูบอกเลยคนนี้คือ
แต่ตอนนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
เหมือนเขาล็อกมงมาแล้ว
ใช่ คือฉันเปิดรายชื่อมาแล้วเจอป๊อปเปอร์ใส่สัญญาณฉันแบบว่าแล้ว ไม่รอดเออแต่ว่าเป็นค่อนข้างเป็นชุดที่มีความทรงจำเยอะมากๆค่ะเป็นแบบซิงเกิลแรกที่ติดเซมด้วย แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของคามิโอชิเราด้วย
ความหมายลึกซึ้งมากเลย
ค่ะแล้วคือถัดจากแดงถัดไปนะคะก็คือแดงนี้นะ
จะบอกว่าแบบเป็นชุดที่แบบคิดถึงมาก เพราะว่าแบบเหมือนไม่ได้ใส่มานานมากๆแล้วแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันเริ่มฟิตขึ้นด้วย ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบชุดนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงชอบ center ของเพลงนี้ด้วยนะ น่ารักกรุบกริบนะคะเพลงนี้
ไป
ทำยังไงต้องทำหน้าตาเช่นไร ร้องไห้มีน้ำตาเลย
ค่ะยังไงค่ะเขาฟัง BNK48 ค่ะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเธอเตรียมท่าอะไรไว้ แต่เธอไม่ทำ
ไหนยังไงไหนทำ
ทำหน่อย
มันทำไม่ทันตอนแรกก็จะ
แต่ตอนนี้ทำแล้วตอนนี้ทำตอนนี้
เหมือนเล่นตลกมากกว่า ก็เลยไม่ทำดีกว่า เอานี้เป็นชุดเมฆน้อยนะคะ
เมฆน้อย
เมฆน้อย
center ก็ยืนอยู่ตรงนี้
เราส่งตัวแทนเราไป
ทำหน้าที่ได้ดีไหมคะ มาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชุดเป็นประมาณนี้
จริงๆยังมีชุดอีกมากมายเลยเมื่อกี้กว่า 40 ชุด
แถมยังไม่หมดด้วยเลยมีชุดที่แบบสต็อกอีกเยอะ
ใช่ อันนี้คือแค่แบบว่าซิงเกิลอะไรเงี้ย ซึ่งเรายังมี theater อีกกี่ stage บวกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือบวกลบคูณหารแล้วมีประมาณ 200 ชุด
เลย
ว้าว
ก็อาจจะ
200ชุด
จริงๆเราก็รับมาอีกสัก
200 คน เรารับอีก160ได้ใส่ทุกคนทุกชุด
พี่
อ่ะคิดว่าน่าจะถึงเวลาสำหรับ
ยังหรือว่าทุกคนอยากไปเตรียมไหมหรือทุกคนอยากไปเตรียมตัวไหมเดี๋ยวหนูอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไร
ไม่ค่ะ
อย่าพังความรู้สึกเป็นหน่อยนะว่าอยู่กับเรามาตั้ง7 ปี
อยากรู้ว่าใครอยู่มา 7 ปีแล้วบ้างคะยกมือหน่อยค่ะ
มือหน่อย
อยู่มา7 ปีแล้ว
มีคนหนึ่งอยู่มา7 ปีแล้ว
มีคนหนึ่งมา7 ปีบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นแบบช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง
จริง
ที่จากป.1
ไปถึงป.6 ขึ้นม.1 มัธยมม.6
ถู
หรือว่าปีหนึ่งทำงาน
ถูกบางคนเจอกันตั้งแต่ยังโสด ตอนนี้แต่งงานมีลูกไปแล้ว
ก็เป็นไปได้
บางคนตอนนี้ก็ยังโสด
ที่กรีดนี่คือยังโสดอยู่ใช่ไหมคะโอเคอ่ะก็เหมือนแบบเป็นการโปรโมตตัวเองไปเลย
นี่นะคะ
สุดๆอ่ะยังไงดีนะ
ยังไงดีอ่ะ
ยังไงดียังไงดีนะ
ไม่เราจะพูดถึงงานเมื่อวานไหม
ได้
ได้เลย
ว่ากิจกรรมนี้เราก็ไม่ได้มีแค่โชว์ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะมีกิจกรรมพับกระดาษด้วย
ใช่
ก็เป็นการ
อ่ะ
อะไรนะ
ค่ะ ก็เป็นการพับกระดาษที่กระดาษ
ใช่
เป็นเครื่องบินกระดาษนะคะ
ใช่
แบบเขาเรียกว่าครบรอบ7 ปีของพวกเราใช่
แล้ว
ก็ย้อนถึงเพลง 365 วันกับเครื่องบินกระดาษด้วย ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้พิเศษมาก
ยังไงคะยังไง
เพราะว่าใช่ มีคนที่แบบทุกคนน่าจะตั้งตารอเจอเขา
แล้วคิดถึงมากๆ
เขาคือระดับตำนาน
ตำนานของแท้
เขาคือคนที่อยู่มาแล้ว
6 ปี 6 ปี
6 ปี
กับอีกหนึ่งวันวันนี้
หนึ่งวัน
ให้ทุกคนทายว่าใครคะใคร
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
อาจจะเป็นคุณเชอปางอาลีกุลหรือเปล่า
แต่เราว่าแบบมีน้องเขาแบบอยากจะมา dance แล้วอยากมี
โชว์อยาก
ได้ก็ไปเชิญ